สามสอง
เอาคนเร็วๆเฮ้ย
ไอ้นี่ไม่เอาครับเอาออกไปดีกว่าครับ
เร็วๆเอาไปฉากเชิงเนี่ยเร็วๆให้ไวเอากล้องด้วยเร็วๆแล้วนี่อะไรเดินเนี่ยหน้าหื่นเร็วๆเร็วเอาไฟไฟปิดปิดโดนนู่นปิดเอ้าไม่ปิดไม่มีใครปิดไม่มีใครทำอะไรเลยเร็วดิไวให้ไว
กล้องก็ไม่เอาครับแพงแพง ไฟด้วย ไฟไม่เอา ปิดให้หมดครับ
เออคุณบอสครับเออช่วยรีบให้หน่อยได้ไหมครับตอนนี้ค่าไฟมันแพงมากเราต้องปั่นไฟเอาไฟฟ้าไม่ค่อยมีใช้ครับช่วงนี้
ไฟขึ้นเป็นสองร้อยแล้วครับ
สองร้อยแล้วครับคุณบอส
ทำไมสองร้อยจ่ายผมไม่ได้จ้างมาอ่านข่าวเนี่ย
โอ้คุณต้องเข้าใจหน่อยนะครับตอนนี้ไฟฟ้ามันหายาก
กำลังขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
ขึ้นเรื่อยๆเลยเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนเสียงคุณจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นหวัดไงครับ
อ้าวเป็นหวัดซะยังอ่าฮะ
มันเป็นหวัดมันไปเที่ยวมาไม่หลับไม่นอนดึกดื่น
โอ้ไปเที่ยวโอ้ยไปเที่ยวมาโอ้ยไอ้เลวไอ้ชั่วเร็วๆค่า
ไม่ใช่ โลก
ใจเย็นครับเสียงเสียง
ไฟแพงเว้ย
โอ้ย
เสียงเสียงมันหล่อแล้วครับลูกพี่ครับ
โอ้โหเร็วเร็วเร็ว
โลกมันเปลี่ยนไป
ไปเร็วๆยังจะเถียงอีกเร็วนี่หงุดหงิด
กล้องแบตหมดแล้วครับ ห้าสี่สามสอง
ไฟหมดโลกโลกกำลังจะแตกแต่เราทุกคนมีสิทธิ์รอดนะรู้ยัง ยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว อี พี พิเศษนะครับใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงกับการที่ไฟดับโลกทั้งโลกวุ่นวายไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับแต่ว่ามียูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาเชื่อว่าเขาสามารถช่วยโลกได้โดยการสอนภาษาอังกฤษ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับผมก็สงสัยเหมือนกันแต่แทนที่เราจะไปดูกันนะครับเราเรียกเขามาสัมภาษณ์เลยดีกว่าอ่ามาช่วยสัมภาษณ์หน่อย dekthaiklaibaan มาเร็ว
ค่ะมาแล้วค่ะ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง dekthaiklaibaan ครับภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะช่วยให้โลกเราไฟฟ้าหายดับได้ยังไงกัน
ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมันเป็นเครื่องมือการสื่อสารค่ะ มันจะทำให้พวกเราทุกคนทั่วโลกเนี่ยสามารถพูดคุยกันหาหนทางแก้ปัญหาได้
อืม แค่คุยกันรู้เรื่องเนี่ยก็สามารถช่วยโลกได้แล้วเหรอ
อ้าวไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันจะช่วย
ไม่เชื่อ
ถ้างั้นมาลองดูเลยไหมล่ะ
ลองอะไร
มาสอนภาษาอังกฤษในช่องซิมเลย
สอนภาษาอังกฤษตอนนี้เลยเหรอ
ไปเลยป้าเนี่ยลุกเลยมาเร็ว
เอ้า
เดี๋ยวกลับมานะคะ
ต้องไป
เดี๋ยวกลับมายืมก่อน
ต้องไปตอนนี้เลยเหรอ
ใช่มาเลยเร็วๆ
โทษทีนะครับไปสอนภาษาอังกฤษที่ช่อง dekthaiklaibaan มาในข่าวที่สองที่จะมาพูดกันในวันนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับน้ำมันครับน้ำมันนั้นน่ะมันใกล้หมดโลกแล้วนะครับเพราะว่าคนปั่นไฟกันเยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้เครื่องปั่นไฟก็จะ
คุณคะ คุณคะขอโทษนะคะ
ครับ
คุณเห็น reviewman บ้างไหมคะ
reviewman ใครอะครับ
ใช่ค่ะ เขาเป็นคนที่จะกู้โลกเราได้ค่ะ
อ๋อยังไงอะครับ
เขามีของเล่นมีของต่างๆ ที่จะใช้กู้โลกอะค่ะ
อ๋อครับแล้ว
คุณรู้จักเขาหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จักเลยครับ
ฉันกำลังตามหาเขาอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรให้ผมช่วยได้ไหมครับ
คือนี่ค่ะ ฉันมีของสิ่งนี้ค่ะ เป็น slime ค่ะ
slime เหรอครับ
จากน้องควีนค่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะ ฉันเป็นหมามีแอนค่ะจากช่อง
ครับ
queentubeth
queentubeth
ใช่ค่ะ ลูกสาวฉันทำ slime สิ่งนี้เพื่อที่จะมอบให้กับ reviewman ค่ะ
อ๋อครับ
มันสำคัญมากเลยค่ะ
แล้วผมจะช่วยยังไงอะครับเนี่ย
คุณเป็นนักข่าวหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับ
คุณช่วยบอกให้หน่อยได้ไหมคะ ตามหาเขาให้หน่อยได้ไหมคะ ช่วยบอกหน่อยว่าฉันตามหาเขาอยู่
เอ่อได้ครับเอางี้แล้วกันครับก็ใครที่เห็นและรู้จักอะไรนะคะนะ
reviewman ค่ะ
reviewman นะครับส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาตอนนี้เลยนะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็โทรออกนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ฉันไปก่อนนะคะ
ได้ครับ
ยังไงบอกด้วยนะคะ ว่าฉันตามหาเขาอยู่นะคะ
ได้ ได้ครับเดี๋ยวบอกตอนนี้เลยครับ
ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมนะคะจำเป็นมากเลยนะคะ
ไม่ไม่ลืมเลยครับ
คุณมันสำคัญมากเลยนะคะ
โอโอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค เฮ้ย ใครครับ queentubeth รู้จักกันไหมแล้ว reviewman อีกใครว่า reviewman อ๋อยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรามาต่อกับข่าวที่สองเรื่องน้ำมันกันเลยดีกว่าฮะ
พี่ครับพี่ครับมีข่าวใหม่มาครับ
ข่าวใหม่มึงมาจากไหนเนี่ยเออโอเคครับ ข่าวที่สองข่าวใหม่ก็เป็นข่าวเรื่องของมีชายสองคนนะครับ ที่เขาแบบว่าสู้กันอยู่นะครับ คนนึงเนี่ยใส่หมวกที่หน้าตาเหมือนนิ้วโป้งไข่วะแล้วก็ต่อสู้กันทำไมยังไงเนี่ยเฮ้ยไป
ชุบ
เฮ้ย แกเป็นใครอ่ะแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เฮ้ย อ่ะ
ไม่ต้องสงสัยมากไม่ต้องสงสัยมาก
อ่ะอยู่อยู่หัวเราะได้ยัง โอ้
<laughs> นี่มีของจะให้ดูข้างหน้าดูข้างหน้านี่เห็นไหมเออเดี๋ยวก็รู้ว่าคืออะไรนะเออตอนนี้ก็เชิญถูกมัดนะแล้วก็นั่งอยู่นิ่งๆแล้วก็มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีนะมันสนุกมากมายก่ายกองเลยจะบอกให้เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องถามมากข้าไปก่อนแล้วนะขอให้สนุกกับการถูกนั่งมัดแล้วก็มองไอ้เจ้าสิ่งนั้นไปนะบ๊ายบาย
เฮ้ย อะไร มันคืออะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยเออจริงด้วยอ่ะ มันคือแต่ของเล่นเหรอ คืออะไรวะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เออจริงด้วย ฉันถูกมัดจริงๆด้วยนี่วะเออ
ฉันคือกล่องอัตโนมัติอัจฉริยะฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะจ๊ะจะบอกให้ตลิ่งชันเฟี้ยวฟ้าวแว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 วนะจ๊ะมีกติกาจะมาบอก
อ่ะ โอเค อ่ะ
ถ้าเกิดว่าแกตอบคำถามของฉันไม่ได้ภายในสามข้อแล้วก็ฉันจะระเบิดตัวเองทำให้โลกนี้ระเบิดตุ้มสตูดิโอนี้ระเบิดตุ้มตัวแกก็จะระเบิดตุ้ม
เฮ้ย
ทั้งหมดทุกคนก็จะตุ้มตามเลย
อ่ะว่ามาคำถามมีอะไรบ้าง
คำถามข้อที่หนึ่ง
อ่ะพร้อมตอบแล้วครับ
ถามว่าเดี๋ยวยัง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 
อ๋อโอเค
คำถามข้อที่หนึ่งถามว่าแก้วอะไรเกือบร้อย
มันต้องเป็นแก้วที่ราคาถูกแน่ๆเลยอ่ะเกือบหนึ่งร้อยบาท เออขอตอบว่าแก้วสามใบสองเก้าเก้าครับ
วายโง่นี่
เอ้า
แก้วสิบแก้วจุดแก้วแก้ว
นั่นมันเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
อะเจ๋ย
โอ้ย
คำถามข้อที่สองถามว่าสัตว์อะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ข้อนี้เคยเล่นตอนเด็กๆถูกแน่นอนนะปลาวาฬชุบแป้งทอด
ผิดคำตอบคือ
คืออะไร
หอย
หอย ทำไมอ่ะ
ไปสู่คำถามข้อถัดไปกันดีกว่า
ทำไมหอยอ่ะ
คำถามข้อที่สามถามว่ายายยัดดอกไม้ มีลูกกี่คน
ยายดอกไม้โอ้เป็นข่าวที่เก่ามากเลยเนี่ย ยายดอกไม้ ยายดอกไม้ที่มัน
ตอบผิดโลกระเบิดตุ้ม
เคยอ่านแล้วนี่หว่า ข่าว อี พี ไหนวะเนี่ย
ทีนี้แบบเลยต้องมาทำอาชีพ
เฮ้ยเหมือนจะออก
ยายเขามีลูกสี่คนด้วย
เฮ้ยใช่ป่ะวะ
คนก็จบปริญญาตรีปริญญา
ใช่ปะเฮ้ยเฮ้ย ได้คำตอบแล้ว
ตอบว่า
สี่คน
สี่คน เป็นคำตอบที่ถูก
<laughs> ชนะเลยเว้ยโอ้ยระเบิดโง่ทำอะไรศัตรู bosskerati หรือว่าโลกนี้ไม่ได้หรอกนี่ ต่อไปยังไงบ้างวะเนี่ย เฮ้ยก็ดูแข็งแรงดีนะ ทำด้วยอะไรวะ เฮ้ย นี่มันไอ้ไอ้หัวนิ้วโป้งนี่
หืมเรียกซะเสียเลยหัวนิ้วโป้งที่ไหนมาจากหุ่นไม้รู้จักหุ่นไม้ไหม
อ้าว หุ่นไม้
ยังไงก็ตามแต่เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ขอสวัสดีก่อนทักทายก่อนสวัสดีครับคุณบอสกิรติกางกูลครับผม
อ่ะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ กิรติธรรมดา
กิรติธรรมดานะฮะพอดีผมได้เห็นวีรกรรมสุดหาญกล้ากล้าหาญของคุณนะฮะจากการตอบคำถามกับคอมพิวเตอร์เมื่อกี้นี้ใช่ไหม
เออ ระเบิดครับระเบิด
อ๋อใช่ระเบิดนะผมเห็นคุณมีความรู้มากมายเลยปัญหาชงปัญหาชาวก็แต่ยังไงผมก็ชื่นชมในความหาญกล้าและกล้าหาญของคุณผมมีสิ่งหนึ่งจะมอบให้คุณนะครับ
ฮะ อะไรครับ เฮ้ย อะไรอ่ะมันคืออะไร มันคือเอ้ยจะให้ไหมเนี่ย ไม่เอาละกลับบ้านละ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
อ้าวคืออะไรฮะ
รับไว้นะครับ
คืออะไรฮะ
รับไว้นะครับดูครับมันคืออะไร
มีดอีโต้
ไม่ใช่
อ้าว
ให้ตอบอีกทีหนึ่ง
มีดหั่นผักสุดเท่
ไม่ใช่อย่าไปรู้เลยยังไงผมจะบอกให้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดึงความสามารถของคุณออกมาจนถึงขั้นสุดคุณเป็นคนชอบใช้เสียงใช่ไหมคุณเป็นคนชอบพูดใช่ไหมถ้าโทรซื้อภายในสิบนาทีนี้รับไปฟรีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเยอะไม่ใช่
อะ อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ เอา หนึ่งร้อยเก้าเก้าเลยเหรอเอามาสองอันเลยเอ้าไม่ใช่เอ้า
เอ้ยอ่ะ คุณเป็นคนชอบใช้เสียงใช่ไหมครับผมอ่ะ
มัน มันคืออะไร
เดี๋ยวผมจะให้สิ่งนี้ไปแล้วตามผมมา
อ่ะ เอาต้องไปด้วยฮะ
จะได้ใช้พลังของคุณอย่างเต็มที่แน่นอนเชื่อผมไหม
ไปไหนอะ เชื่อ
เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อละ
เชื่อเชื่อ
ไปทำอะไรอะ
นะตามมาตามมาเดี๋ยวก็รู้ตามมา
ไปไปไหน บอกก่อนไปไหน
ตามมาแล้ว
เอ้าเอ้า
ไอ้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 
เริ่มกลับมาแล้วนะครับกับรายการบอสอ่านข่าวแบบปกติแม่ไฟกลับมาแล้วดิ่งที่ช่วยโลกได้นะครับใครอยากรู้ว่าผมหายไปไหนมานะครับก็ไปดูที่ช่อง reviewman dekthaiklaibaan แล้วก็ queentubeth ได้นะครับเพราะเราไปช่วยกอบกู้โลกกันมาอยากรู้เป็นยังไงนะครับคลิกตามวิดีโอเหล่านี้ได้เลยอ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับขอขอบคุณที่กดแชร์และ subscribe ในคลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกั น
Okay, I came up with that whoop. I slide up in that. Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn, turn up, watch me whoop. Turn, turn, let me whoop. Whoop. Turn, turn, watch me whoop. Whoop. Turn, turn, let me whoop. Whoop. Turn, shot it whoop. Whoop. Turn, turn, let me whoop. Whoop. Turn, turn, watch me whoop. Whoop. Turn, turn, let me whoop. Okay, we whooping up with your bitch. I'm, I'm whooping up with your hoe. And she been whooping it all night and now she whooping on the floor. I said I'm whooping up with your bitch. I'm, I'm, I'm whooping up with your hoe. And she been whooping it all night and now she whooping on the floor. And now she whooping it so hard. She, she, she whooping it so hard.